สเปนแนะชาเคอร์ สตีเวนสัน ให้เจอกับแฟรงค์มาติน โดยล่าสุดนั้น เออร์โร สเปนจูเนียร์ แชมป์โลก IBF WBC และ WBA รุ่นเวลเทอร์เวท ได้ออกมาให้คำแนะนำแก่ชาเคอร์ สตีเวนสันว่า เขาดีพอๆกับแฟรงค์มาติน ซึ่งใน fight ล่าสุดของทางชาเคอร์ สตีเวนสันนั้น เออร์โร สเปนจูเนียร์ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยทางสตีเวนสันเองได้แสดงความแข็งแกร่งที่เพิ่งค้นพบ โดยเขาสามารถทำให้โยชิโนะหล่นลงหลายครั้ง ก่อนที่จะเอาชนะ tko ไปได้ในยกที่ หก ทำให้สเปนจูเนียร์ประทับใจจนต้องส่ายหัว เมื่อสตีเวนสันโชว์ทักษะเทพทั้งหมดของเขา จนกระทั่งสเปนต้องโพสต์ในโซเชียลมีเดียของเขาว่า เขาดีพอๆกับแฟรงค์มาติน ขณะที่การประลองระหว่างสตีเวนสันกับแฟรงค์มาตินกำลังจะก่อตัวขึ้น จากการแนะนำจากสเปนจูเนียร์ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสตีเวนสันจะมีปลาตัวใหญ่กว่าที่จะรอทอด หลังจากที่เขาได้รับชัยชนะเหนือโยชิโนะ โดยทางสตีเวนสันนั้น พร้อมที่จะพบกับผู้ชนะระหว่างเดวินฮานี่กับทางวาซิโลมาเชนโก ซึ่งฮานี่และโลมาเชนโกจะขึ้นชกกันในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเอง